สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะผู้ใดมักแนวทางตำเล่าไปรอที่ช่องยายไพพากินพารวยได้เลยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมาเว้าหลายยายห้างจ้ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางของพ่อใหญ่เสาเด้พี่น้องผู้ใดเพิ่นขอมายายขอแนวทางพ่อใหญ่เสาแน่ว่าซั่นชุดตรงล่างบ่ต้องกลับว่าซั่นพ่อใหญ่เสาระวางงวดที่แล้วเราเข้า70เด้พี่น้องเข้าตรงๆเลยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าล่างบ่ต้องกลับแนวนี้ค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกล่างบ่ต้องกลับมี40 41 42 43 50 51 52 53 60 61 62และ63จวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องคะผู้ใดมักแนวทางของพ่อใหญ่เสาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าจังซี่ล่ะ แนวทางของบัวชมพู่ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าบัวชมพู่เราว่าแนวนี้น่ะเราชอบศูนย์ว่าซั่นพี่น้องงวดนี้เนาะ05 40 90 70 3ตัวคือ309และ620ว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางของบัวชมพูหรือว่าเคยเห็นแต่ว่างวดนี้งวดแรกเด้ยายไพศรีเอามาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายไพศรีเขียนมาเองเลยจ้าพี่น้องมักว่ายายไพศรีมักอีหยังงวดนี้ยายไพศรีก็บอกไปแล้วเนาะว่ายายไพศรีได้หามาลางเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ยายไพศรีมีเลขที่มักที่สุดเนาะ เลขที่มักยายไพศรีมักจับมาให้ถ้าว่ามีหาเนาะจ้าเลขที่ได้เพิ่นว่าได้วิ่งเอาเลยเอามาจับคู่กันเนาะพี่น้องมี95 15 05และ75แต่ยายไพศรีมักที่สุดคือ05พี่น้องจ้างวดนี้เนาะ05ชอบที่สุดงวดนี้เด้พี่น้องอันนี้คือเอามาให้เบิ่งเลยชอบล่างหาเนาะจ้ะพี่น้องคือยายไพศรีได้วิ่งบนมาสีได้วิ่งล่างมาหาเนาะจ้ะก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเขียนให้เบิ่งว่ามักอีหยังที่สุดเลยจับมาให้เนาะจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางพี่น้อง มักจั่งตาม บ่มักกะผ่านได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ว่าเพิ่นจะมีอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนวัดใจว่าซั่น แอด KE เราฟันมาแล้วเด้พี่น้อง สองตัวเทิงวัดใจ เน้นตัวเดียวแขนๆ เลย 17 จวดจาดฟาดบึ้ม ถ้ามา 17 ยายไพศรีก็บอกว่าเลขยายไพศรีมีที่มา 17 เนาะจ้ะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยนำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างว่าซั่น 10 ล่างตัวเดียวพี่น้องจ้า 10 ล่างตัวเดียวว่าซั่น เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ งวดที่แล้ว 10 ล่างตัวเดียวให้ 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออก 70 เนาะ จากแนวทางนักรบอิสระเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 10 ล่างตัวเดียว 10 ล่างตัวเดียวคือ 4 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใด ผู้ใดมักแนวทางของนักรบอิสระเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง มาเบิ่งแนวทางของป้าม่วงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ป้าม่วงลาวว่าแนวนี้ล่ะ แอดตีเพิ่นให้มาเป็นเลขตัวแทนของป้าม่วงเนาะจ้ะ แอดตีนี่คือเพิ่นเป็นลูกศิษย์ของป้าม่วงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าละจังซี่ ป้าม่วงลาวให้มาคือ 08 29 49 64 และ 90 มักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตัดให้ ขีดเส้นแดงถือว่าบ่เอาว่าซั่นเพิ่นพี่น้องจ้า แคปหน้าจอเลยเนาะจ้า เพิ่นตัดออกมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือแนวทางของอาจารย์ณภัทร แจ่มจรัสศรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าอันใดขีดสีแดงบ่เอาว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เลขก็บ่มีหลายโตเนาะจ้า มาเบิ่งค่ะพี่น้อง ยายไพศรีอ่านให้เบิ่งก็ได้ เหลืออยู่ 546 547 548 418 419 409 509 708 709 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะ 618 619 718 719 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็มี 879 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของเพิ่นตัดมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ผู้ใดอยากได้ก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นตัดชุดที่เพิ่นเอาออกแล้วเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าพี่หน่วยคนโก้ว่าซั่น เพิ่นฟันมาแขนๆ ตัวเดียวเลยว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นให้มาคือ 780 สองตัวก็คือ 8008 ว่าซั่นพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดตัดสองตัวล่างของนางฟ้าอาบยาพิษนะจ๊ะ ชุดตัดสองตัวล่างระวัง 6 กับ 9 แน่เด้อว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นมี 07 25 43 61 81 และ 89 จวดจาดฟาดบึ้มเลยค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนล่างว่าซั่น มาอีกใบเนาะพี่น้อง พี่ควายนำโชคเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 27 29 37 และ 39 พี่น้องจ้า มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาละค่ะพี่น้องคะช่องตัวล่างชุดตัดเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของ @KE เนาะจ้ะ49 41 ตัวเน้น 40 ตัวกันพี่น้องจ้าไปกับน้ำเด้อวสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทาง 2 ตัวล่าง @KE เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ถาพารวยวสันข้างล่างแล้วแลนหาเห็นบอลแล้วก็ได้หายายไปซีก็มีมูแล้วเด้เพิ่นเน้นๆคือ57 75เนาะจ้ะข้างบนแลน6ฟัน63ว่าสันพี่น้อง63 36 3ตัวเพิ่น861และ863จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาละค่ะพี่น้องคะผู้ใดว่ามักแนวทางของวัดป่าภูจันหอมเนาะจ้ะ วัดพวป่าภูจันหอมมาแล้วพี่น้องงวดที่แล้วเขาอีหยังพี่น้องจ้างวดที่แล้ววันที่16เนาะจ้ะเพิ่นให้เขามาพี่น้องจ้างวดที่แล้วเข้า70เนาะจ้ะตัวเด่นเพิ่นเลย มาเบิงค่ะงวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะมาเบิงงวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่น725 24 15กัน37และ26มาเบิงเพิ่นว่าจังสี่พี่น้องหัวกระดาษเพิ่นบอกว่ามาแล้วแนวทางวัดป่าภูจันหอมอย่าลืม04เด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืม04จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าอย่าลืม04เด้อว่าซั่นกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เพิ่นขอมาเนาะจ้ะพี่น้องไปได้มาจากเพจเพิ่นมาเนาะ จากเพจก็เจ้าลงมาเนาะจ้ะยายภาษีก็บ่ได้อยู่ในกลุ่มในอีหยังเพิ่นดอกเนาะพี่น้อง ได้มาเพิ่นก็บอกว่า อันนี้แนวทางของแอดเอ็มเนาะจ้ะเอ็มน้อยเนาะจ้ะเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นได้มา16 91 90 และ20จวดจาดฟาดบึมค่ะเอ็มน้อยเนาะจ้ะเนาะแนวทางของแอดเอ็มน้อยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลางว่าสั่นพี่น้อง แนวทางลางคนข้อหวยเอาไปรวยโค้งสุดท้ายเพิ่นสรุปให้มาแล้ว 41 44 และ 94ว่าสั่นจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะ41 44 และ 94เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังสี่ แนวทางบนตัวเดียวและล่างตัวเดียวของแอดลาเดนเนาะจ้ะแอดลาเดนแล้วให้มาจังสี่แล้วบอกว่าบนตัวเดียวคือ3ข้างล่างคือ4พี่น้องคะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวของแอดลาเดนบนล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง แนวทางเพิ่นบอกว่าร้านทองว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแนวทางร้านทองเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะร้านทองเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า 1กับ9มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ1กับ9มาได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นกะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ประเสริฐเราบอกว่างวดนี้ผมว่ามี7แท้ๆว่าซั่นเพิ่นเลยจับคู่ให้เนาะพี่น้อง3ตัวเทิงเพิ่นเลยเพิ่นจับมาให้เนาะจ้า เพิ่นจับมาได้4 7 3 4 7 5และ479จากแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเพิ่นจับให้มาเบิ่ง2ตัวเทิงเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง2ตัวบน66 62 68 86 82 88 06 02 08 3ตัวเพิ่นแคปหน้าจอเลยพี่น้อง966 962 968 986 982 988 906 902และ908จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นตัดตัวเน้นออกมาแล้วเหลือ962กับ982ว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของอาจารย์หนึ่งวิภาคเข็มเพชรเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมังกรทองเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า3ตัว4 7 6 4 6 7และ47มักกระจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆจ้า เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะแนวทางกองฉลากพัดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าฟัน3ลางว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ39และ93ว่าซั่นพิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางของกองฉลากพัดว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเราบอกว่าลางเด้อว่าซั่นจ้าพี่น้องอันนี้คือแนวทางของคนนำคำเนาะจ้ะ ลางคนไห่มาเนาะจ้ะเนาะ09 03 29และ23อันนี้คือแนวทางคนน้ำคำเนาะจ้ะพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางมาครบ3ตัวเทิงว่าซั่นพี่น้องจ้า มาครบ3ตัวบน3ตัวบนของแอดพฤหัสมาเบิงว่า เพิ่นให้อีหยังเฮามาเนาะพี่น้องเนาะมาครบ3ตัวบนของแอดพฤหัสเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า0 1 2 7 5 9 0 2 7 5 9จ้ะพี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนเด้อจ้ะว่าจะใดที่ยายไปสีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า